สวัสดีครับ ผมโก้เยาวราชนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าถึงกุมารองค์ที่ 2 ที่ผมได้รับจากวัดสามงามนะครับ ก็หลังจากที่ผมเอากุมารองค์แรกที่คอหัก ผมตั้งใจจะเอาไปคืนหลวงปู่แย้มนะครับ แล้วผมก็ขอตังค์แม่ แม่จะไปเช่ากุมาร แม่ผมให้มา 1,000 บาท ผมก็เลยไปวัดสามงามกับเพื่อน เอากุมารรุ่นแรกจานดินสอไปคืนหลวงปู่ หลวงปู่เจิมเสร็จจานเสร็จบอกว่าอ่ะเอากลับบ้านได้ เอ้าผมก็งงหลวงปู่มันคอหักนะอ้าวต่อคอแล้วใช้ได้เหมือนเดิม เอากลับไป เอาแต่เราด้วยความว่าเอาตังค์แม่มาแล้ว เราก็ไม่อยากไปมือเปล่า เราก็เลยเช่ากุมารองค์นี้ ชื่อบัญญัติครับ ผมก็เลือกมา ด้วยความโชคดี ผมก็ดูลายมือปู่ตอนเด็กๆ ผมก็ดูไม่เป็นหรอกครับว่าลายมือปู่ แต่องค์นี้เป็นลายมือปู่แย้มจานถ้ายุคนั้นประมาณปี 2530 30 กว่าๆตอนผมอยู่ม.4 ก็น่าประมาณ 2534 33 ประมาณนี้นะครับ นี่คือองค์ที่ 2 ของผม ดินจะเป็นประมาณนี้ รอยจานจะเป็นหมึกที่มหัศจรรย์หน่อยหมึกวิทยาศาสตร์ ถ้าเป็นหมึกสีนี้หมึกแบบนี้ยุคนั้นก็คือแท้นะครับ อย่างเงี้ย เป็นองค์ที่ผมก็รักอีกองค์หนึ่งนะครับ ผมก็รักเหมือนลูกนะผมสะสมมา สมัยก่อนผมเดินทางไปวัดนี่ลำบากมากเลยนะครับ ผมต้องนั่งรถเมล์หรือไม่ก็ต้องติดรถคนอื่นเขาไปขอเขาไป เพราะเป็นเด็กยังขอเงินแม่อยู่เลย วันหนึ่งได้ไปโรงเรียนวันละ 20 บาท 30 บาท ข้าว 12 บาท ข้าว 10 บาท ผมศรัทธาตั้งแต่ตอนผมเป็นเรียนมัธยมม.3 ม.2 ม.3 เนี่ยผมเป็นเด็กน้อยแต่ผมก็ศรัทธาผมก็ชอบกุมารมากไม่รู้เป็นอะไร ด้วยความศรัทธาผมก็สะสมมาเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็คอยติดตามผมนะครับ แล้วผมจะมาคอยแนะนำเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับ ขอบคุณนะครับ